วันนี้ พุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ คงจะรู้แหละว่าเพื่อนบ้านอะไร เดี๋ยวมาถาม เอ ไอ ผมไลฟ์สดและให้ไปแล้วนะครับ สามตัว สองตัว และก็ตัวเลขตัวเดียว ผมใช้คำว่าเลขตัวเดียวเนาะแต่ว่าครั้งก่อนหน้านั้นน่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด ที่ถาม เอ ไอ ว่าชอบตัวไหน ถ้าจะซื้อนะ ถ้าจะซื้อจะซื้อตัวไหน เขาก็บอกถูกนะ มาดูว่าถ้าเราถามแบบนี้อีก เอ ไอ เขาจะซื้อตัวไหนอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ฟังก่อนนะครับ ฝากติดตามทั้ง YouTube และก็ทั้งเพจด้วยนะครับ สนมนิววาไรตี้ แล้วก็คนมักหวยสนมนิวครับ เดี๋ยวถาม เอ ไอ ก่อน เปิดมาแล้วสวัสดีครับ เอ ไอ ครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
มีครับผม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เป็นวันหวยออกหวยลาวพัฒนา
ใช่แล้วครับ วันนี้หวยลาวพัฒนาออกครับ
อืม
ไม่ทราบว่าคุณสนใจอยากได้คำแนะนำหรือแนวทางตัวเลขสำหรับงวดนี้ไหมครับ
ผมอยากจะถาม เอ ไอ ว่าถ้า เอ ไอ เป็นมนุษย์ ถ้าจะซื้อหวยลาวพัฒนา จะซื้อตัวไหนครับ สามตัว สองตัว และก็เลขวิ่ง
ถ้าผมเป็นคนละครับ อยากจะซื้อหวยลาวพัฒนา
อืม
ผมอาจจะเลือกตัวเลขประมาณนี้ครับ สามตัวคือ ห้า เจ็ด สาม ครับ และเลขวิ่งคือ หนึ่ง แต่นี่เป็นแค่การเดาสุ่มนะครับ เลขหวยเป็นเรื่องของโชคลาภและความบันเทิง
อืมห้าเจ็ดสามเลขวิ่งหนึ่งเอ๊ะถ้าสองตัวล่ะ
โอ้ ขอโทษด้วยครับ งั้นลองปรับเป็น สอง ตัวครับ เจ็ด สาม และเลขวิ่ง หนึ่ง
อ่ะ
ดูไหมครับ
ก็ได้ก็คือถ้าเราซื้อเลขสามตัวก็จะเป็นห้าเจ็ดสาม สองตัวเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดสาม เลขวิ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อืม
นี่คือเลขที่ผมเสนอ สาม ตัว ห้า เจ็ด สาม ครับ สองตัว
อืม
เจ็ด สาม เลขวิ่ง หนึ่ง
อืม
ขอให้โชคดีครับ
มีกี่เปอร์เซ็นต์คิดว่ามีโอกาสเข้าวินหรือถูกหวยตัวนี้ที่ เอ ไอให้มา
ผมคงไม่สามารถระบุเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำได้ แต่ถ้าต้นยำผมอยากให้ดูตัวเลขเหล่านี้เป็นแนวทางขำๆมากกว่า ครับ
ให้ครับ
หวยเป็นเรื่องของโชค และตัวเลขที่ออกก็เป็นการซุ่มล้วนครับ
อ๋อ อ๋อสุ่ม
ดังนั้น สนุกกับมันแต่ไม่ต้องจริงจัง ไม่เป็นไรครับ มีอะไรอยากถามหรือคุยอีกก็บอกได้เลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับที่ ให้แนวทางถ้า
ยินดีครับ
ครับผม เอ ไอ ถามหน่อยเล่นสี่ตัวเนี่ยจะเสริมตัวไหนเข้าไปบ้าง
ถ้าจะตัดเลขเป็นชุด สี่ ตัวนะครับ อาจจะเสริม เก้า เข้ามาดูไหมครับ จะได้เป็นห้า
เก้า
เจ็ด สาม เก้า ครับ
อ๋อ
เผื่อจะได้ลุ้นในหลายรางวัลมากขึ้น
ห้าเจ็ดสามเก้า
ครับผม ถ้ามีคำถามหรืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นเลขสี่ตัวเนี่ย เอ่อห้าเจ็ดสามเก้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เลข สี่ ตัวครับจะเป็น ห้า เจ็ด สาม เก้า ครับ ถ้าใช้ชุดนี้ก็สามารถลุ้นได้ในหลายรางวัลเลย
อ๋อ คือให้วิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีไงผมก็เลยสงสัย
เข้าใจแล้วครับ เลขวิ่งหนึ่งที่ปล่อยไปก่อนหน้านั้นอาจทำให้สงสัยครับเพราะมันไม่ตรงกับเลขสามตัวที่เราเลือกในตอนแรก
อืม ใช่
ผมขอโทษด้วย ถ้าอย่างนั้นเลขวิ่งที่สอดคล้องกับเลขสามตัว ห้า เจ็ด สาม จะเป็นเจ็ดครับ
อ๋อเราวิ่งหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ถ้าจะเล่นเลขวิ่งหนึ่งหรือเจ็ดก็ได้ทั้งสองตัวครับ
โอเค
ขึ้นอยู่กับความชอบและความเชื่อของคุณเลย
ที่ให้มาเลขมันมีสี่ตัวก็คือห้าเจ็ด สามเก้าก็ได้วิ่งหนึ่งหรือวิ่งเจ็ดก็ได้
ใช่แล้วครับ สรุปคือเลขสี่ตัว ห้า เจ็ด สาม เก้า เลขวิ่ง หนึ่ง หรือ เจ็ด ตามนี้เลยครับ
อืม
ขอให้โชคดีนะครับ
อยากจะให้ AI confirm ฟันธงสักตัวหนึ่งได้ไหม
เข้าใจครับ ถ้าให้ต้องฟันธงผมจะเลือกเลขวิ่งเจ็ดครับ
อืม
ก็หวังว่าจะนำโชคมาให้คุณนะครับ
ถ้าสองตัวล่ะ
ถ้าจะฟันธงเลขสองตัวครับ ผมจะเลือกเจ็ดหนึ่งครับ
โอเค
ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ โชคดีนะครับ
อวยพรให้หน่อยสิท่านผู้ชมอวยพรให้ท่านผู้ชมถูกหวยก็ยังดีนะ
ได้เลยครับ ขอให้พี่น้องทุกคนเฮงๆ ถูกหวยลาวพัฒนากันหลายๆเด้อ รวยๆเฮงๆกันทั่วหน้าเด้อครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ยินดีเสมอครับ มีอะไรอีกก็ถามได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่าผมปิดเลยโอเคครับตามนั้นครับ เลขหวยลาวพัฒนาถ้า AI เป็นมนุษย์จะซื้อตัวไหนครั้งแรกผมถามสามตัวนะครับจะจะเป็นห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สองตัวจะเป็นเจ็ด หนึ่งตัวเดียวก็คือเลขหนึ่งถามซ้ำอีกถ้าสี่ตัวก็จะเป็นห้า เจ็ด สาม เก้า สองตัวยังเจ็ด เก้าเลขวิ่งแต่เขาเอาเลขวิ่งเป็นเจ็ดนะเจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้แล้วถามว่าฟันธง เลขตัวเดียวสองตัวนี่จะซื้อตัวไหนเจ็ด หนึ่งเลขวิ่งเจ็ดครับแล้วแต่จะพิจารณานะเลือกตามใจชอบขอให้รวยรวยเฮงเฮงถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับ